ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เมื่อเราไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณก็มักจะมีคำกล่าวกันเสมอมาว่า ถ้ามาเมืองสุพรรณแล้วไม่ได้มาแวะกราบไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณ ด้วยที่ว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวัดที่มีประวัติยาวนาน ในช่วงวันหยุดจะมีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร และยิ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวจะเป็นที่ที่คนนิยมมากเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้ามีโอกาสมาเมืองสุพรรณบุรี สถานที่แรกที่ไม่ควรผ่านเลย แวะชมความงดงามของหลวงพ่อโต และกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ประวัติวัดป่าเลไลยวรวิหาร วัดป่าเลไลยวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่ามีอายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปี ตั้งอยู่ริมถนนมาลัยแม้น ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง ชาวบ้านทั่วไปเรียกวัดป่า ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต ปางเลไล ในพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้ากาแต ทรงให้มอญน้อยมาบูรณะวัดป่าเลไล ภายหลังปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล ศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ คือประทับนั่งห้อยพระบาท มีนักปราชญ์หลายท่านว่าเดิมคงเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา สร้างไว้กลางแจ้งอย่างพระพนัญเชิงสมัยแรก ต่อมาได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ และทำเป็นปางป่าเลไล ดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ สามสิบหก องค์ ที่ได้มาจากมหาเถระไลลาย วัดป่าเลไลยมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีอันเลื่องชื่อของไทย คือ เสภาขุนช้างขุนแผน นิราศเมืองสุพรรณบุรีของสุนทรภู่ ปัจจุบันวัดป่าเลไลยมีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ประวัติวัดป่าเลไลยวรวิหารอีกทางหนึ่ง วัดป่าเลไลยวรวิหาร ตั้งอยู่ในตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีหรือท่าจีน ห่างจากฝั่งประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร เนื้อที่กว้าง แปดสิบสอง ไร่หนึ่งงาน มีโบราณสถานอันเป็นประธานของวัดคือ พระพุทธรูปปางป่าเลไลย ซึ่งเรียกกันว่า หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลย ตามหลักฐานเดิมสันนิษฐานกันว่า มีอายุราวสมัยอู่ทอง เนื่องด้วยขนาดนั้นยังไม่ได้มีการศึกษาค้นคว้า จึงเชื่อกันอย่างนั้นเรื่อยมา เมื่อมีการศึกษาค้นคว้าในระยะหลังๆ ทำให้ทราบได้ว่า วัดป่าเลไลยน่าจะมีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปีขึ้นไป โดยหลักฐานต่างๆจากโบราณวัตถุเป็นข้อสนับสนุนอ้างอิง เพียงพอที่จะตั้งเป็นสมมุติฐานใหม่ขึ้นได้ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยเป็นพระก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ มีความสูงถึง ยี่สิบสามจุดสี่เจ็ด เมตร สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ มีลายพระหัตถ์ถึงพระศาสตราจารย์ หลวงบริบาล บุรีภัณฑ์ อดีตอาจารย์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ว่า พระพุทธรูปวัดป่าเลไลยเป็นของเก่าก่อนวัตถุอื่น ลักษณะทันสมัยอู่ทอง และสร้างเป็นพระพุทธรูปปางแสดงธรรมจักร เหมือนอย่างพระประธานที่พระปฐมเจดีย์ มีมงกุฎครอบเฉพาะองค์พระ มาสร้างวิหารต่อชั้นหลัง ส่วนองค์พระนั้นเคยชำรุดถึงพระกรหักหาย คนชั้นหลังปฏิสังขรณ์ เมื่อมีความรู้เรื่องพระแสดงปฐมเทศนาสูญเสียแล้ว จึงทำเป็นปางป่าเลไลย ความกล่าวในข้อนี้ยังมีข้อสังเกตด้วยว่า พระกรเล็กกว่าเกือบข้างหนึ่ง และซุ้มเดิมที่สร้างวิหารก็ยังปรากฏอยู่ ตามที่พระยาดำรงราชานุภาพทรงพระวินิจฉัยว่า วัดป่าเลไล มีอายุทันสมัยอู่ทองนั้นมีความจริงอยู่บ้าง โดยความเป็นจริงแล้ว อาจจะสูงกว่าสมัยอู่ทองขึ้นถึงสมัยลพบุรีและทวารวดีเสียด้วยซ้ำไป เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก พระเจ้ากระแต ผู้ซึ่งมีเชื้อสายนเรศวรหงสาวดี พาไพร่พลมาครองราชย์ที่เมืองพันธุมบุรี ได้ให้มอญน้อยเป็นเชื้อสายพระวงศ์ของพระองค์ไปสร้างวัดสนามชัย แล้วมาบูรณะวัดป่าเลไล ในวัดลานมะขวิดแคว้นเมืองพันธุมบุรี เมื่อข้าราชการบูรณะวัดแล้ว พากันออกบวชเสียสิ้นสองพันคน จึงขนานนามเมืองใหม่ว่า เมืองสองพันบุรี พระเจ้ากระแตอยู่ในราชสมบัติสี่สิบปี สวรรคตปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ซึ่งในช่วงนี้อยู่ในสมัยลพบุรี โดยพุทธลักษณะของหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้ว พระพักตร์มีเค้าเป็นศิลปะอู่ทอง กายกาย เพราะพนุเป็นเหลี่ยม ความเป็นจริงแล้วพนุเป็นเหลี่ยม นี่ส่อให้เห็นว่าได้รับอิทธิพลถ่ายทอดมาจากศิลปะทวารวดี หลวงพ่อวัดป่าเลไล ได้รับการบูรณะถึงสามครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก โดยมอญเล็ก ครั้งที่สองในสมัยอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ในรัชกาลที่สาม กษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงโปรดให้พระยาศรีหราชเดโชชัยไปสร้างวัดป่าเลไล ส่วนครั้งที่สามในสมัยรัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้พระยานิกรบดินทร์มาบูรณปฏิสังขรณ์ การบูรณปฏิสังขรณ์ในรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั้น อันสืบเนื่องมาจาก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะที่ยังไม่ได้ครองราชย์ พระองค์ทรงผนวชเสด็จธุดงค์มาจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมานมัสการหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ทรงพบเห็นวัดป่าเลไลรกร้าง ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาและการปกครองวัด จึงทำให้สภาพของวัดป่าเลไลเสื่อมโทรมมาก เมื่อเข้ามานมัสการหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้ว ทรงอธิษฐานว่า ถ้าหากได้ขึ้นครองราชย์เมื่อใด ก็จะมาบูรณปฏิสังขรณ์ถวาย เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ในช่วงของการครองราชย์ โปรดเกล้าให้พระยานิกรบดินทร์มาบูรณปฏิสังขรณ์วัดป่าเลไล โดยขุดคลองตั้งแต่วัดประตูสารซึ่งอยู่ริมน้ำสุพรรณ ล่องแพซุงเข้าไปจนถึงวัดป่าเลไล สร้างหลังคาข้างละสองชั้น ทำฝาผนังรอบนอก รวมหลังคาพระวิหารข้างละห้าชั้น พร้อมซ่อมองค์หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลด้วย สร้างพระพุทธรูปไว้อีกสององค์ อยู่ในวิหารเบื้องหน้าหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ทั้งซ้ายและขวา ประดิษฐานตามงกุฎอยู่ในหน้าบันพระวิหารเป็นเครื่องหมาย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่